วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องสภาล่มอีกแล้วครับ แต่เป็นการล่มในเรื่องที่สำคัญพอสมควรนั่นก็คือการยื่นร่างพรบอากาศสะอาด แล้วก็มีดราม่าวิวาทะติดปลายนวมระหว่างแดงกับส้มครับพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน ก่อนหน้านั้นก็มีการเลือกตั้งซ่อมที่เชียงรายครับที่ผ่านมาเพื่อไทยก็ชนะถล่มทลายครับ คุณอดิศรเพียงเกตเพิ่งออกมาเล่าผ่านโซเชียลว่าชนะแบบไม่เห็นฝุ่น
จากพรรคเพื่อไทยได้คะแนน สี่หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเก้า คะแนน ชนะขาดถล่มทลายทิ้งไม่เห็นฝุ่น คุณ
หลังจากแกพูดเรื่องฝุ่นได้แป๊บเดียวครับ ต่อมาสภาก็กำลังเสนอร่างกฎหมายเกี่ยวกับฝุ่น แต่สภาล่มครับ เพราะขาดแค่เสียงเดียวองค์ประชุมถึงจะครบ ความพีคก็คือคนเสนอร่างกฎหมายฝุ่น คือพรรคเพื่อไทยสีแดง เป็นงานสำคัญที่สัญญากับประชาชนไว้ครับ แต่สสสีแดงหนึ่งร้อยสี่สิบคนมาร่วมองค์ประชุมสี่สิบคน ส้มก็เลยหันไปถามแดงในสภาครับว่าพรบอากาศสะอาดเนี่ยพี่ก็เสนอ พี่เป็นประธานกรรมาธิการกฎหมายนี้สสพี่ก็เป็นคนเหนือทำไมพี่ไม่มา
พรรคเพื่อไทยโดยท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็เสนอร่างฉบับนี้ ท่านประธานกรรมาธิการที่นั่งอยู่ตรงนี้ ก็เคยเป็นสสเชียงใหม่ของพรรคเพื่อไทย ผมไม่ต้องอะไรมากครับท่านประธาน มาตราเมื่อสักครู่ก่อนที่จะพักการประชุมครับ หนึ่งร้อยสี่สิบท่านจากพรรคเพื่อไทยอยู่เป็นองค์ประชุม สี่สิบสองท่านครับ รวมท่านประธานแล้วนะครับ
บางคนก็สงสัยว่าคู่กรณีหลักทำไมเป็นเรื่องระหว่างแดงกับส้มวะ ที่ชาวโซเชียลตั้งข้อสังเกตก็คือฐานเสียงของแดงและส้มต่างก็อยู่ที่ภาคเหนือครับ แล้วภาคเหนือเนี่ยครับติดอันดับหนึ่งของโลกเรื่องฝุ่นมาแล้วครับ แล้วก็อันดับต้นๆทั้งเชียงใหม่แล้วก็เชียงราย ส้มและแดงก็สัญญากับคนเหนือครับจะแก้ปัญหานี้ตอนหาเสียง
จังหวัดเชียงใหม่ยังคงมีคุณภาพอากาศที่ติดอันดับหนึ่งของโลกนะคะ
ที่ผ่านมาสูงสุดถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียว ถือว่าสูงที่สุดนับตั้ง
แน่นอนค่ะเพราะว่า
กล้าจริงหรือเปล่า
กล้าจริงค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะอากาศสะอาดคือพื้นฐานชีวิตของคนไทย ถ้าไม่มีอันนี้ก่อน อะไรจะไปต่อได้ ถ้าอากาศสะอาดยังไม่มี มีตังค์เท่าไหร่ไม่มีอากาศสะอาดเข้า
แปลว่าทำทันทีก็คือถ้าขึ้นมาเป็นนายกปุ๊บบอก
ฝั่งสีแดงก็ออกมาโต้ตอบส้มครับ ว่าพรบอากาศสะอาดเนี่ยเป็นของทุกพรรค เนี่ยฝั่งแดงจะเอาเรื่องถนนยุบมาเป็นวาระเร่งด่วน เพื่อดูว่าจะมีบางบริษัทต้องรับผิดชอบไหม ใครกันแน่ที่ทำองค์ประชุมล่ม อันนี้น่าจะหมายถึงสีน้ำเงินหรือเปล่า ฝั่งส้มก็ตอบกลับครับอ๋อหลักการง่ายๆครับ พี่เป็นคนยื่นร่างกฎหมายทำไมพี่ไม่อยู่ แล้วต่อให้พี่จะพูดเรื่องถนนยุบทำไมพี่ถึงไม่อยู่ล่ะ
ข้อถกเถียงกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าอุโมงค์หรือว่าอากาศสะอาดอันไหนสำคัญกว่ากัน แต่มันเป็นเรื่องที่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่สามารถเอาคนเข้ามาเข้าประชุมได้แค่นั้นเอง
แล้วก็มีดราม่ากันต่อครับในรายการกรรมกรข่าว คุณวิสุทธ์ดันไปพูดในรายการประมาณว่า เนี่ยตามสสสีแดงมาประชุมแล้ว แต่มาได้เท่านี้ แล้วโดนสีแดงด้วยกันบอกกันเองด้วยซ้ำว่าใจดีเกินไป
อยู่ให้สี่สิบคนแล้วเหรอคุณวิสุทธ์
ครับ ก็ก็คุณประกรณ์วุฒิเช็คว่าอยู่สี่สิบเอ็ดคน
อืม
นะฮะ
อืม
แต่ตอนหลังเนี่ยผมไม่ทราบว่าเพราะว่ามีหลายคนเริ่มไม่พอใจผม
อืม
ก็กล่าวว่าเนี่ยท่านประธานใจดีเกินไปเห็นไหมเขาว่าให้เราอย่างนี้ยังยัง
คือพอได้ยินคนดูก็เอามือทาบอกครับแล้วก็คิดว่าเรื่องอากาศสะอาดเนี่ยสำคัญกับชีวิตประชาชนส่งสสสี่สิบกว่าคนนี้ใจดีเกินไปเหรอ ฝั่งสีส้มครับสสภัทรพงศ์ก็โต้ตอบคุณวิสุทธิ์ไปครับในรายการ
อืม
อย่างแรกคุณวิสุทธ์บอกว่าสสเพื่อไทยมองว่าใจดีเกินไปหรือเปล่าไปโหวตให้เขาทำไม
อืม อืม
อันนี้ชัดเจนเลยครับว่าเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่ได้ทำงานโดยยึดการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอีกแล้วแต่เอาสภาเอาตำแหน่งสสมาเล่นเกมการเมืองเลยนะครับเนี่ยพูดแบบนี้เนี่ย
อืม อืม
เอ๊ะที่สองครับคุณวิสุทธ์บอกว่าลำบากใจมากที่บังคับสสมาเข้าประชุมมาโหวตเอากฎหมายอากาศสะอาด
อืม อืม
อันนี้ผมเห็นใจคุณวิสุทธ์จริงๆครับเพราะคุณวิสุทธ์เองก็เป็นสสพะเยาใช่ไหมครับก็อยู่ในจังหวัดพะเยาแล้วก็ต้องเจอกับปัญหามลพิษทางอากาศที่ภาคเหนือที่หนักมากๆเหมือนกัน
อืม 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 อืม
แล้วคุณวิสุทธ์ต้องมาอยู่ในพรรคการเมืองที่ถึงขั้นต้องบังคับให้สสมาโหวตกฎหมายแก้ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า
แกเป็นคนเชียงใหม่ครับแล้วแกก็เคยอยู่เพื่อไทยมาก่อนด้วย แล้วแดงกับส้มก็ผลักดันเรื่องนี้มาด้วยกันครับหลายคนเลยมองว่าที่แดงกับส้มมันเข้มข้นในประเด็นนี้เพราะคนฝากความหวังเรื่องนี้กับสองพรรคนี้มากกว่าพรรคอื่นหรือเปล่า ช่วงที่ตอนฝุ่นมันเยอะมากๆครับคุณผู้ฟังมันเป็นวาระระดับชาติเลยครับถึงจะเกิดทั้งภาคกลางกทมแต่เหนือนี่หนักจริงๆเลย เชียงใหม่มีผู้ป่วยมะเร็งปอดมากที่สุดในประเทศครับ เฉพาะที่มช.ครับอาจารย์มช.เสียชีวิตไปแล้วสี่คนครับทั้งอาจารย์จากภาคชีววิทยาอดีตคณบดีภาควิชาเคมีที่เคยวิจัยเรื่องฝุ่นด้วย คณบดีสถาปัตย์แล้วก็คุณหมอกิตไทยครับอาจารย์ระบาดวิทยาที่เรียกร้องให้จัดการปัญหาฝุ่น บางคนก็มองว่ามันเป็นเกมการเมืองหรือเปล่าครับเพราะมันยังมีเวลาที่จะยื่นเรื่องเข้าไปใหม่อีกมองว่าส้มเนี่ยตั้งแง่กับแดงมากเกินไปหรือเปล่าทั้งๆที่พรรคอื่นก็ไม่มาประชุมเหมือนกัน สิ่งที่สีแดงตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นเกมการเมืองหรือเปล่าก็ฟังขึ้นนะครับแล้วที่สีแดงพูดเป็นเรื่องจริงทั้งหมดครับทุกพรรคต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ครับใครไม่มาก็แย่ทั้งนั้นแต่ช่วยตอบคำถามกูหน่อยว่าสีแดงเป็นคนยื่นทำไมมึงไม่มา หลายคนก็มองว่าไม่ว่าแดงจะเป็นฝั่งที่มาไม่ครบหรือว่าน้ำเงินเป็นฝั่งที่มาไม่ครบแต่ส้มก็ไม่ว่าอะไรแต่นี่คือหน้าที่หลักของผู้แทนในการมาประชุมครับเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองของทั้งไอ้ส้มน้ำเงินและก็แดง ไม่ว่าไอ้ส้มมันจะเลือกด่าใครหรือไม่ด่าใครทั้งน้ำเงินและก็แดงก็ต้องตอบประชาชนครับ ว่าทำไมไม่มาในเรื่องสำคัญเหล่านี้ทุกท่านมองปรากฏการณ์นี้ยังไงบ้างครับไม่ว่าจะกรณีสสไม่มาจนขาดองค์ประชุมสภาล่ม หรือว่าพรบอากาศสะอาดที่มันจำเป็นจริงๆแล้วให้ความสำคัญเพียงเท่านี้ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังถ้าชอบคอนเทนต์แซวการเมืองตลกๆก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ